ไปเต็นท์ตัวเองไง
ไม่เอาอยู่เต็นท์ดี
เอาโอเคเดี๋ยวคืน
ขุดมาเร็วเดี๋ยวปู่ปล่อยน้ำมาให้ ขุดเอาดินขึ้นดิอย่าเอาดินลงมาขวางทางน้ำ
ไปเต็นท์หนูกระดาษไปแล้วบ๊ายบาย พ่อหนูกลับเต็นท์หนูแล้ว
เอาอะไรไปกินไหมล่ะ เอาอะไรไปกินเต็นท์หนูไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
หิวก็มา
โอเค
ปวดฉี่เปล่า
หิวเมื่อไรก็แวะมา
อืมปวดฉี่ปะล่ะ
ไม่เอา
เอาห้องน้ำส่วนตัวไปปะล่ะ
ไม่
ไม่เห็นต้องอาย
ไปแล้วเอ๊ะไป
แต่อีตอน
เล่นเต็นท์กัน
จะนั่งยองต้องแผนกล้องไปทางอื่นนะ
พอถอย
แต่แก้ม
บ๊ายบาย
มันดูยังสูงอ่ะเมื่อคืนนะหัวเขาชนไม่รู้กี่รอบอ่ะคิ้วมั่งอะไรมั่ง
แต่เล่น แต่ลงไปเล่นเหรอ แต่แต่ลงไปเล่นเหรอ
จะบาดคอเขาก็เด้ ดีแล้วเด้งกลับได้
ชน ชนไม่พักเลยอะ
ขุดขุดขุด
ชนหัวสิวด้วย
ระวังสับเท้านะ
เจียหมาตื่น จะไป